สวัสดีค่ะมากินข้าวแกงป่านะคะแกงป่าไก่หมูรวมกันมีขนมเรามีข้าวด้วยขนมจีนแบ่งกันคนละครึ่งนะคะกินในนี้นะคะ ชามใหญ่นะว่าจะหมดไหมนะคะลองกินกันนะคะ มากันได้เลยนะคะอันนี้ฝั่งนี้ข้าวฝั่งนี้ขนมจีน นี่ หิวหิวมากตักเยอะตักไปตักมาเลยกินไม่หมดมีปลาหมึกทอดเลยนะคะไม่ได้เอาขึ้นมา ใช้น้ำแกงป่านะคะกินกับข้าวกับขนมจีน หน่อไม้สดนะคะไม่ใช่หน่อไม้ดองนะคะ เอามา ต้มให้เปื่อยอร่อย ชามใหญ่เลย กินข้าวไปด้วยค่ะ อร่อย เดี๋ยวไปเอาปลาหมึกก่อน ต้องหั่นดีๆหน่อย ปลาหมึกอยู่ตรงนี้แหละค่ะ อร่อยทุกวันก็กินทุกวัน เนี่ยค่ะปลาหมึก แต่กล้องมันเล็กนะคะมันก็จะถ่ายไม่เห็นใช่ไหม มันก็ต้องอยู่ห่างๆกันนะคะ เดี๋ยวเราเอากล้องเถิบมาหน่อยนะคะจะได้เห็นปลาหมึกชามมันใหญ่ค่ะมันก็จะไม่เห็นนี่นะคะปลาหมึกเราใส่กล่องแพ็คเอาไว้ค่ะ อาจจะไม่เห็น นะคะขอนั่งหัดประมาทก่อนค่ะ มีขนมจีนด้วย กินนะคะกำลังหิว ราดไปเลยนะคะเขาเรียกว่าข้าวราดจานเดียวจบ หน่อไม้เนี่ยเป็นหน่อไม้สดเอามาต้มให้เปื่อย ต้มให้นิ่มเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็คือขนมจีน ปลาหมึกต้อง ใส่กล่องไว้ จะได้ไม่นิ่มนะคะ กินกับแกงนี่ค่ะแกงป่า ขนมจีนด้วยนะคะ ขนมจีนไม่จีบไม่ค่อยใส่ใจแต่มันลื่น เนี่ย ต้องใส่เนี่ยแบบนี้เลย กินได้หมดนะคะขนมจีนเนี่ยกินกับน้ำพริก หรือว่าน้ำยาหรือว่าแกงเผ็ดต่างๆได้หมดนะคะ กินกับปลาหมึก ปลาหมึกทอดกรอบปลาหมึกแห้งค่ะ เมื่อเช้าก็ทอดไปใส่บาตร กินกับแกงป่าแกงป่าใส่บาตร อร่อย อร่อยนะคะขนมจีนกับแกงป่า อร่อยเพราะว่าหน่อไม้มันเป็นหน่อไม้สดนะคะมาต้ม กินเยอะๆหน่อยค่ะ ให้ร่างกายแข็งแรง ใช้หัวสมองเยอะ อร่อย กรอบๆค่ะ กินให้หมดจานนี่แหละ เนี่ยเขาเรียกว่าข้าวราดจานเดียวจบเลยค่ะ ไม่ต้องหลายจานละจานเดียวแหละ หน่อไม้อร่อย ปลาหมึกอร่อย ชอบปลาหมึกแล้วเราต้องใส่กล่อง ใส่กล่องแบบเนี้ย มันจะกรอบแล้วก็ปิดแบบนี้ อร่อยค่ะจานเดียวนะเนี่ย ใส่กระชายเยอะ เพราะเป็นแกงป่า หน่อไม้ ใส่กับข้าวกับโหระพารวมกันนะคะ ในหม้อแกงมันจะหอมมาก หน่อไม้สดมาต้มแบบนี้อร่อยค่ะ ไม่ได้หมักไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะ ลืมใส่น้ำปลา เนี่ยอร่อยมาก กินของอะไรอร่อยแล้วก็มันทำให้เรามีความสุขนะ อิ่มท้องอิ่มหนังตานี่โอ้โหหลับ วันนี้กินข้าวเยอะมาก เพราะต้องกินยา กินข้าวกันได้เลยนะคะปลาหมึก กินส้มตำก็ได้ปลาหมึกเนี่ย เดี๋ยวจะหมดนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกัน ขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะเดินทางไปไหนขอพบสิ่งที่ดีบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวกินทาน ให้จบไปเลยค่ะ สวัสดีนะคะ